เดินมาถึงเทรลเลอร์ที่ 2 แล้วนะจ๊ะ ย้ำโปรโมชั่นกันนิดนึงค่ะ โปรเดือน 10 เปิดจองแค่ 10 บาท ครบรอบ 40 ปีของเต็นท์รถสมชายนะคะ ออกรถใช้เงินแค่ 40 บาทเท่านั้นนะ และเอาใจคุณลูกค้าเป็นพิเศษค่ะ คุณลูกค้าว่าสันวะคุณลูกค้านะ ใครที่ไม่มีประวัตินะ เน่ๆออกเงินดาวน์ให้เลย 10,000 บาท แต่ถ้าใครมีประวัติได้ฟรีดาวน์เอาไปเลยค่ะ เน่ๆลดราคาให้ 10,000 มาเดี๋ยวเรามาดูกันที่เทรลเลอร์ที่ 2 ค่ะว่าให้รถอะไรมาบ้างนะคะ เริ่มจากคันแรกเลยนี่ ใครที่ได้ฟรีดาวน์นะสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวมาเปลี่ยนเป็นของแต่งให้เปลี่ยนเป็นล้อแม็กได้เลยนะ คันนี้นะจะได้เป็นรีโวแคปนะคะ เดี๋ยวให้ดูคัสซีก่อนเลยคัสซีสวยๆค่ะ ไม่ผุไม่เป็นสนิม ไหนๆก็ได้ดูใกล้ๆแบบนี้แล้วนะจ๊ะ นี่ อันนี้นะคะ เดี๋ยวล้างทำความสะอาดให้บิ้วนิดนึงขึ้นขายได้เลยนะ หน้าหล่อๆนะคันนี้จะได้เป็นหน้าหมูป่านะ ด้านบนค่ะ ด้านบนจะเป็นตอนเดียวค่ะ toyota รีโวตอนเดียวนะ คันนี้ใครอยากได้คอกอยากได้ตู้ทึบนะคะ ไว้ใช้ทำมาหากินบอกได้เดี๋ยวเน่ๆจัดการให้นะคะ ลงเล่มจดทะเบียนให้ด้วยนะ คันต่อมาค่ะ ด้านล่างค่ะ อันนี้ตอนเดียวเช่นเดียวกันนะรีโวตอนเดียวเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านในโอ้ยล็อก โอ้ยล็อกว่าจันวะ เทรลเลอร์นี้เขาจอดอยู่ไกลนะเลยต้องล็อกนิดนึงนะ พาดูด้านในไม่ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวพอเข้าไปด้านในเดี๋ยวไปไล่รายละเอียดให้รายคันนะคะ ทีละคันเนาะ ด้านบนฮึบขอดูก่อน ด้านบนนะคะ เป็นรีโวนะรีโวอะไรแม่มองไม่เห็นนะเนี่ย รีโวแคป ใครอยากได้แคปนะ ช่วงนี้เขาเรียกว่าเหมาเทรลเลอร์ toyota ใครที่เป็นคนแบบรัก toyota นะพลาดไม่ได้สำหรับวันนี้ คันถัดมาค่ะ ตัวนี้นะ toyota ยาริสเอทีฟนะ สีขาวสวยๆเลย แม็กนะคะ เป็นแม็กอลลอยนะ จาก toyota เลยนะจ๊ะอันนี้
ลอยไปไหนอะคะแม็กลอยไปไหน
อ่ะ ปล่อยมัน เหนื่อย
แม็กลอยไปไหน
ขี้เกียจคุยด้วย อ่ะ คันนี้นะคะ ใครอยากได้นะจ๊ะ เดี๋ยวติดฟิล์มให้ใหม่ไปเลยค่ะ รอบคันนะจ๊ะ ด้านบนรถอะไรจ๊ะ อ่ะ ไหนๆก็มาแล้ว
ด้านบนเป็นรถเก๋งนะคะ toyota ยาริสเอทีฟเหมือนกันนะคะลูกค้าค่ะเหมือนมากวนเขาอะ
ต่อ
<laughs> บอกเลยนะว่าสวยมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ฟรีดาวน์ราคาประหยัดมากๆเลยนะคะ
โปรเดือนนี้นะคะ ใครจอง2เทรลเลอร์นี้กับเรา2คนนะ เอาไปเลยค่ะ โปรโมชั่นเดือน 10 เปิดจองแค่ 10 บาท ครบรอบ 40 ปี เอาไปเลยค่ะ ออกรถใช้เงินแค่ 40 บาท
โอ
และสำหรับ้ลูกค้าที่ไม่มีประวัติต้องใช้เงินดาวน์เนเน่และน้องหวานนะคะ ออกเงินดาวน์ให้เลย
โห
10,000 แต่ถ้าได้ฟรีดาวน์เหมือนที่น้องหวานบอกนะคะ เราลดราคาค่ารถคันนั้นให้เลย 10,000 บาทจ้ะ
สุดยอดเลยจ้าไป
ไปจ้ะอีก2คันสุดท้ายค่ะสำหรับเทรลเลอร์นี้
ด้านล่างนะคะ
เอาด้านบนหรือด้านล่างก่อนดี
เอาด้านล่างชอบด้านล่าง
เอาด้านล่างชอบอยู่ข้างล่างนะคะอ่ะ
ใช่ค่ะสำหรับใครที่ชอบนะคะสายแบบว่า5ประตูนะเข้ามาแล้วนะจ๊ะบอกเลย ว่าสวยกันมากๆเลย เป็นที่จับตาของหลาย ๆ ท่านมาก ๆ เลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะเพราะว่า
ได้เป็นยาริส5 ประตู
ใช่
สีตามหาด้วยสีเทาดำนะคะ
สวยมาก
ตัดแดงขอบแดงแบบนี้เลย
ใช่แล้วค่ะ
แม็กอลอยนะคะ สวยๆจาก toyota แต่ถ้าไม่ชอบนะ อยากได้แม็กนะคะ สามารถเปลี่ยนให้ได้จ้ะจัดการให้ได้หมดเลย
ใช่แล้วจ้ะ ใช่แล้วค่ะ
ด้านบนอีกหน่อยเร็วคันสุดท้ายเร็ว
ด้านบนนะคะก็จะเป็นแคปเหมือนกันนะคะ สวยมากๆ สีเทาๆแบบนี้นะ ถ้าอยากได้แม็กสวยๆนะคะ แจ้งเราสองคนได้เลย เพราะว่าเราเปลี่ยนให้ฟรีกันเลยค่ะลูกค้าค่ะ
ใครอยากได้นะคะ รีบทักรีบโทรเข้ามาเลย เดี๋ยวเราไปดูตอนเอารถลงนะคะ ที่เทรลเลอร์ที่1กัน ย้ำโปรโมชั่นระหว่างเดินไปนิดนึงค่ะน้องหวาน เดือนนี้โปรโมชั่นเดือน 10 นะคะ เปิดจองแค่ 10 บาท ใครอยากได้รีบโทรเข้ามานะคะ ออกรถใช้เงินแค่ 40 บาท เพราะว่าฉลองครบรอบ 40 ปีนะ
ใช่แล้ว
และที่สำคัญถ้าไม่มีประวัติเรายังไงดี ถ้าไม่มีประวัตินะคะ เราออกเงินดาวให้ลูกค้านะ เพราะว่าลูกค้าต้องดาวน์รถใช่ไหมเราออกเงินดาวให้ 10,000 บาท แต่ถ้าลูกค้าได้ฟรีดาวน์เราลดราคาค่ารถให้
ใช่แล้ว
แต่ถ้าไม่อยากลดราคาอยากได้เป็นของแต่งนะ ใส่ของแต่งให้เลย ไม่ว่าจะเป็นแม็กพร้อมยางนะคะ หรือว่าจะเป็นชุดแต่งอื่นๆนะ ที่ลูกค้าอยากได้เราใส่ให้นะจ๊ะ
ค่ะ โอเคค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใครอยากได้รีบโทรเข้ามานะ ฝากเบอร์โทรกันไว้นิดนึงนะคะอ่ะโทรหาน้องหวานได้เลยจ้ะที่เบอร์
0614786595 จ้า
โทรหาเนเน่ได้เลยนะที่เบอร์ 0926515436 นะจ๊ะ โปรโมชั่นนี้หมดเขตแค่สิ้นเดือนนี้เท่านั้นรีบโทรรีบจองนะจ๊ะ วันนี้เนเน่กับน้องหวานนะคะ ขอตัวลาไปก่อนเพราะเดี๋ยวเราจะไปรีวิวทีละคันให้ใครอยากดูนะคะ ไปตามทีละ EP เลย บ๊ายบายจ้ะ
ใช่ค่ะ